เมื่อสักครู่นี้ครับเราได้รวบรวมเอาสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นขวัญใจมหาชนนะครับที่โอ้โหคนดูนะครับชาวบ้านเนี่ยให้การตอบรับชื่นชมมันอย่างดีมาก
ครับ
ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นครับ นวัตกรรมที่ช่วยเหลือคนในระดับชาติ
โอ้
เราก็ไปทำมาแล้วยิ่งใหญ่มากๆ
ถ้าระดับชาติต้องนี่เลยครับ ฝนหลวง
โอ้โหอันนี้ของจริงครับ
ได้ข่าวขึ้นเครื่องบินอ้วกแตกอ้วกแตน
โอ้โหยังมีหน้ามาแซวผมผมแค่ขึ้นมาถึงคอคุณนี่เต็มเครื่องเลย
คาร์บอนไดออกไซด์ ใครจะรู้ว่าตัวร้ายที่ทำลายมลภาวะจะกลับกลายเป็นสุดยอดนวัตกรรมทำฝนหลวงได้
ใช่ครับผมแต่ว่าไปเนี่ยนวัตกรรมที่จะมาช่วยเหลือประเทศชาติได้เนี่ย ส่วนหนึ่งหลักๆก็คือเป็นนวัตกรรมที่มาช่วยในเรื่องพลังงานทดแทน
ครับ
เราจะได้ไม่ต้องสูญเสียทรัพยากรพลังงาน ไปมากนะครับจะได้ช่วยโลกได้อีกด้วย
ครับผม
ซึ่งเราก็มีนวัตกรรมเหล่านี้สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้มากมายนำเสนอไปมากมายเลยวันนี้นะครับธีรชัยจะมารวบรวมนะครับสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยเหลือเราในระดับชาติมาให้ชมกันอีกครั้งครับไปเลย
และนี่คือนวัตกรรมล้ำๆที่สรรสร้างมาเพื่อแก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่กับสิ่งประดิษฐ์ช่วยชาติ กังหันผลิตไฟฟ้าเจ้าพายุ สิ่งประดิษฐ์ที่สร้างพลังงานไฟฟ้าที่การันตีด้วยรางวัลระดับโลก
ก็มีความพิเศษกว่ากังหันโดยทั่วไปก็คือเป็นแบบใบพัดหมุนสวนทางค่ะ
ครับ
โอ้แล้วพอมันสวนทางกันอย่างนี้มันเพิ่มพลังได้ขนาดไหนครับอาจารย์
ก็ใบพัดมันก็จะรับลมทั้งคู่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
พลังงานที่มันเปลี่ยนเข้ามาเป็นพลังงานกลเนี่ยมันก็เปลี่ยนสลับต่อกัน มันก็ทำให้ได้ไฟฟ้ามากขึ้นโดยอัตโนมัติ
ครับ อืม
คืออย่างน้อยๆเนี่ย2 เท่าเนี่ยเราเอาหลักการของการสวนทางกัน
ครับ
ของเครื่องไฟฟ้าเอามาใช้กับลมคอมเพรสเซอร์แอร์ generator เนี่ย ตัวเดิมเราเพิ่มใบขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
โอ้
ครับผม
ครับ
นะครับแค่นั้นเอง
การทำงานก็จะเหมือนกันเลยค่ะ เวลาเราเปิดตัว คอมเพรสเซอร์แอร์ใช่ไหมคะลมที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมาปะทะกับใบหน้าแล้วก็ใบหลัง
ครับ
พอลมมาปะทะปุ๊บก็จะหมุนตรงข้ามกันโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
เดี๋ยวทุกคนรอตรงนี้แป๊บนึง
ครับ
ผมไปเปิดแอร์ก่อน
ไปดีมาดีนะ หมุนแล้วครับอาจารย์ ตอนนี้ข้างในเปิดแอร์
ครับ
พอ
คอมเพรสเซอร์ทำงาน
คอมเพรสเซอร์ทำงานพัดลมทำงานปุ๊บใบพัดเราสองอันก็ทำงาน
ครับ ใช่ครับอันนี้เรามา test ดูหน้างานว่า
ครับ
ไฟมันได้ออกมาจริงๆละ แล้วเดี๋ยวเราต่อเข้าระบบไฟฟ้า
ครับ ครับผม
เพราะว่า คอมแอร์เนี่ยมันจะมีตัด
อ่า
ติดติด ไฟมันจะไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ ครับผม
ทางแก้ก็คือเราต้องชาร์จเข้าแบตก่อน
ครับผม
แล้วก็ค่อยเอาไฟไปใช้
นี่คือโรงแยกก๊าซธรรมชาติครับผมที่เราจะมารู้จักพระเอกของเราวันนี้ครับ ชื่อภาษาอังกฤษเท่ๆว่าคาร์บอนไดออกไซด์รู้จักไหมครับ
คาร์บอนไดออกไซด์จะเป็นพระเอกได้ไงครับคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซชนิดหนึ่งที่เกิดมาจากการเผาไหม้เขม่าวควันไฟอ่ะเคยเห็นไหม
อืม อืม นั่นเนี่ย
โอ้โห
นี่เป็นความรู้นี่รู้
นี่แหละตัวการแห่งโลกร้อนตัวโกงชัดๆ
คาร์บอนไดออกไซด์ที่คนมองว่าเป็นผู้ร้าย
ครับ
ทำลายโลกมาตลอดแต่ว่าที่นี่เนี่ยเห็นว่าคาร์บอนไดออกไซด์มีประโยชน์
ครับ อ่าฮะ
ทำอะไรได้บ้างครับพี่
นั่นแหละสิครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับ liquid คาร์บอนไดออกไซด์เหลวอ่ะเราเอาไปเป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มพวกนี้นะครับ
เครื่องดื่มนี่พวกน้ำอัดลม
ใช่ครับ
ที่น้ำซ่า
ใช่ครับ
โซดาด้วย
ใช่ครับ
และสุดท้ายเลยที่เรามาที่นี่เลยก็คือ
ก็คือไดไอซ์ครับ
ไดไอซ์ก็คือน้ำแข็งแห้ง มีควันออกมาแล้วตอนนี้กลายเป็นก้อนแล้ว
เฮ้ย
น้ำแข็งแห้ง
น้ำแข็งแห้ง
มาแล้ว แป๊บเดียวเองครับคุณชิง
ยอดเลย
พอเปิดเครื่องปุ๊บมีควันออกมาไอเย็นๆออกมาจากก๊าซกลายเป็นของแข็งเป็นน้ำแข็งแห้งเป็นก้อนแล้ว
โอ้ย
ไหลตามสายพานไป
มหัศจรรย์น่ะโอ้ยเมฆกตานี่ไม่เชื่อเนี่ย
ได้น้ำแข็งแห้งมาแล้ว
เรายังนำคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไปเป็นสารตั้งต้นในการทำฝนหลวงเนี่ยมันจะทำให้ช่วยกันรวมตัวของเมฆ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการกลั่นตัว
ครับ
ของเมฆแล้วก็ทำให้เกิดฝนตก
นี่มันคืออะไรครับพี่ตั้มครับ
อันนี้เป็นสารฝนหลวงนะครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าเกลือแป้งนะครับผม
เกลือแป้ง
เกลือแป้งครับ
เกลือ
เป็นสารที่ใช้ในการก่อเมฆในขั้นตอนที่1
อ๋อ
อืม ก่อเมฆด้วยเหรอ
มันต้องใช้เกลือแป้งด้วยครับมันมี
ครับ
ใช่ครับ
อิทธิฤทธิ์ยังไงครับ
คือเกลือเนี่ยคุณสมบัติเขาพอโปรยไปในอากาศเนี่ยเขาจะดูดซับความชื้นทำให้ไอน้ำในอากาศมาเกาะตัวแล้วกลายเป็นเม็ดน้ำ
ครับ
แล้วก็รวมกันเป็นเมฆครับ ตัวนี้จะเป็นการโจมตีให้ฝนตกในเป้าหมายเลยนะครับโดยใช้ยูเรียนี้ก็จะใช้ประกอบกับเกลือนะครับในการโจมตี
ครับ
คือใช้เกลือโปรยอยู่ด้านบนและยูเรียอยู่ประมาณชิดฐานเมฆนะฮะ
ครับ
ยูเรียเนี่ยพอโดนสัมผัสกับน้ำหรือเม็ดน้ำเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้อุณหภูมิของก้อนเมฆลดลงและก็เริ่มตกเป็นฝนครับในกรณีที่ฝนตกลงมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่ถึงพื้นเนื่องจากอากาศข้างล่างมันร้อน
ครับ
เราต้องใช้น้ำแข็งแห้งไปโปรยบริเวณนั้นให้ปรั้บสภาพให้อุณหภูมิมันลดลงฝนได้ตกลงถึงพื้น
โอ ครับ
นี่แหละครับน้ำแข็งแห้งที่จะพร้อมนำไปใช้งานทำเป็นฝนหลวง
ใช่ครับ
ต้องมันอยู่ในสภาพเป็นผงนี้เลย
ครับผม
เมื่อทราบถึงพิกัดของเป้าหมาย ภารกิจการบินก็จะเริ่มขึ้น โดยใช้ทิศทางลมเป็นหลัก เมื่อคำนวณทิศทางลมเรียบร้อยแล้ว เครื่องบินที่บรรทุกเกลือแป้งจะเข้าปฏิบัติการ โดยจะบินไปในทิศทางที่ขวางทางลม เพื่อพัดพาเอามวลสารเข้าหาพื้นที่เป้าหมาย เมื่อเกลือแป้งเริ่มทำปฏิกิริยาจนเมฆเริ่มก่อตัว จากนั้นการปฏิบัติการครั้งที่สองคือการเลี้ยงให้เมฆอ้วนท้วน กระแสลมจะพัดพาเมฆก้อนนี้เข้าสู่เป้าหมาย และแล้วก็ถึงเวลาของการเข้าจู่โจมด้วยน้ำแข็งแห้ง ตรงบริเวณใจกลางหมู่เมฆ นี่แหละสำเร็จเสร็จภารกิจตามแผน
โอ้โหรู้สึกชื่นใจอ่ะเหมือน
สวยไหม
อยู่เนเธอร์แลนด์เลย
<laughs> เคยไปเหรอ
เฮ้ยพี่บอก
แหมเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องใครจะคิดว่าเมืองร้อนๆอย่างภาคตะวันออกบ้านเราจะปลูกพวกนี้ได้
ทำไมครับทำไมที่ระยองที่แห่งนี้มันถึงได้มีทิวลิปมีลิลลี่มีสตรอเบอรี่มาอวดชาวบ้านเขาได้ขนาดนี้ครับพี่
<laughs>
ครับผมก็จริงๆก็เป็นงานนวัตกรรมนะครับผมจริงๆแล้วปตท.เนี่ยคิดค้นนะครับว่าเราจะดึงพลังงานความเย็นจากก๊าซธรรมชาติเหลวมาใช้อะไรนะครับปัจจุบันนะครับเรามีก๊าซมาใช้อยู่2แหล่งแหล่ง
ครับ
ครับผม
แรกเนี่ยขึ้นมาเป็นก๊าซเลยจากอ่าวไทย
ครับ
ครับ
นะครับอาจจะเป็นในสถานะก๊าซเลยนะครับแต่ก๊าซ
ครับ มาผลิตกระแสไฟฟ้า
ใช่เลยนะครับแต่ก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับแล้วก็การนำเข้าจากต่างประเทศได้เนี่ยเราจะต้องทำการลดอุณหภูมิเขา
ครับ ครับ
นะครับแล้วทำให้เขาเปลี่ยนสถานะจากก๊าซ
ครับ
กลายเป็นของเหลว การนำก๊าซธรรมชาติเหลวมาใช้แบบปกตินะครับคือเราจะนำน้ำทะเลนะครับมาแลกเปลี่ยนทำให้เขาเนี่ย
ครับ
ดึงพลังงานความเย็นออกนะครับเพื่อทำให้ ก๊าซธรรมชาติเหลวกลับกลายเป็นก๊าซธรรมชาติซึ่งอยู่ในสถานะก๊าซนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเราไม่ได้นำพลังงานความเย็นตรงนี้มาใช้นะครับเขาก็ทิ้งลงทะเลไปนะครับผมแต่จากแนวคิดนะครับเราก็มองว่าจากการทำวิจัยมาหลายปีนะครับเราได้คิดค้นสารที่จะดึงพลังงานความเย็นนะครับกลับมาใช้นะครับผมโดยที่เราก็ไม่สูญเสียพลังงานความเย็นตรงนี้ไปนำกลับมาใช้ในการปลูกพืชไม้เมืองหนาว
ครับ
ถังที่เห็นนี่คือถังก๊าซ LNG หรือ Liquid Natural Gas เมื่อวิ่งผ่าน Evaporator ทำให้ของเหลวกลายเป็นก๊าซจะได้น้ำเย็นอุณหภูมิที่ 7 องศา เพื่อเป็นการผลิตน้ำเย็นมารวมกัน เพื่อจะทำให้มีปริมาณมากพอสำหรับนำไปใช้ในการปลูกต้นไม้ยังไงล่ะครับ
โอ้ยตื่นเต้น
ของเราทั้งนั้นเลย
นี่บอกได้เลยว่าระดับชาติครับผม ใครจะไปคิดว่าเมืองไทยครับร้อนๆอย่างนี้จะสามารถปลูกดอกทิวลิปได้คิดดูแล้วกัน นี่แหละครับผมเอาความคิดนะครับไม่ปล่อยพลังงานให้เสียเปล่าครับย้อนกลับมาเนี่ยนะครับสร้างประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือประเทศชาติด้วย
สุดยอดเลย
ผมยังมีอีกมากมายนะครับเตรียมไว้
เฮ้ย พอแล้วจะโชว์อะไรนักหนาให้ผมโชว์บ้าง
คุณมีอะไรโชว์ครับคุณชิง
ช่วงหน้าครับผมไปดูของผมบ้างครับ
มีเหรอ
โหพี่ก้องบอกได้เลยว่านวัตกรรมเจ๋งๆเนี่ยผมไปลงพื้นที่ทำข้อมูลมาอีกเพียบ
เฮ้ย
และที่สำคัญ
ครับ
ยังไม่เคยได้ออกอากาศครับผม
จริงเปล่า
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับเทปนี้โดยเฉพาะ
เฉพาะ
นั่นแหละ
โอ้โหอยากเห็นแล้ว
จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวกลับมาดูช่วงหน้า